ITCORNER.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ITCORNER กันอีกเช่นเคยนะคะ กับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ค่ะ กับดิฉันอมรินทร์ยังอยู่ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมมหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
กรุงเทพมหานคร จุดศูนย์กลางของประเทศ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่อาจรอดพ้นอุทกภัยครั้งใหญ่นี้ไปได้ แม้ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังพยายามป้องกันเมืองชั้นในและสถานที่สำคัญเอาไว้ แต่ก็ไม่อาจรับรองได้ว่าน้ำจะไม่ท่วม เพราะปริมาณน้ำในครั้งนี้มีจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆ พื้นที่ทั้งหมดของกรุงเทพมหานครประกอบด้วยเขตทั้งหมด 50 เขตด้วยกัน มีเส้นทางน้ำที่สัมพันธ์กับคลองต่างๆถึง 14 สาย ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร วางแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแบบระบบพื้นที่ปิดล้อม โดยก่อสร้างคันกั้นน้ำล้อมรอบพื้นที่ เพื่อป้องกันน้ำจากภายนอกไม่ให้ไหลบ่าเข้ามาท่วมพื้นที่ด้านใน ซึ่งขีดความสามารถของคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้น สามารถป้องกันระดับน้ำในแม่น้ำได้ที่ 2.5 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง หรืออัตราการไหลของน้ำในแม่น้ำประมาณ 4,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที กรณีมีฝนตกหนักในพื้นที่ ก็จะก่อสร้างระบบระบายน้ำขึ้น เพื่อระบายน้ำที่ท่วมขังลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ สำหรับแนวป้องกันน้ำท่วม ได้มีการก่อสร้างคันกั้นน้ำด้านตะวันออกตามแนวพระราชดำริ เพื่อป้องกันน้ำไหลบ่าจากทุ่งด้านเหนือและด้านตะวันออก ความยาวทั้งสิ้น 72 กิโลเมตร และแนวป้องกันน้ำท่วมริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา คลองบางกอกน้อย และคลองมหาสวัสดิ์ ความยาวทั้งสิ้น 77 กิโลเมตรครับ ส่วนระบบระบายน้ำนั้น แบ่งออกเป็น ระบบท่อระบายน้ำเพื่อใช้ระบายน้ำฝนที่ตกลงในพื้นที่ มีความยาวรวมกันประมาณ 6,400 กิโลเมตร ระบบคูคลองระบายน้ำเพื่อระบายน้ำฝนออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน 1,682 คลอง มีความยาวรวมกัน 2,604 กิโลเมตร ระบบสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ มีขีดความสามารถระบายน้ำได้ถึง 1,584 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งประกอบไปด้วย สถานีสูบน้ำ 158 แห่ง ประตูระบายน้ำ 214 แห่ง บ่อสูบน้ำ 180 แห่ง และยังมีระบบเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ เพื่อติดตั้งในพื้นที่สุ่มเสี่ยงและพื้นที่วิกฤต รวม 1,152 เครื่อง ประสิทธิภาพโดยรวมถึง 692 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และวิธีระบบพร่องน้ำในแก้มลิง 21 แห่ง รองรับน้ำฝนได้ 12.75 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ก็มีช่องทางระบายน้ำที่สำคัญก็คือ อุโมงค์ระบายน้ำ ทั้งหมดที่เปิดทำการอยู่ในขณะนี้มี 7 แห่ง ประกอบไปด้วย อุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 26 อุโมงค์ระบายน้ำถนนประชาราษฎร์ 2 อุโมงค์ระบายน้ำพื้นที่เขตพญาไท อุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 36 อุโมงค์ระบายน้ำซอยสุขุมวิท 42 อุโมงค์ระบายน้ำบึงมักกะสัน และล่าสุดคืออุโมงค์ระบายน้ำคลองแสนแสบและคลองลาดพร้าว หรืออุโมงค์ยักษ์ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5 เมตร ยาวประมาณ 5.1 กิโลเมตร แล้วเสร็จและเปิดดำเนินการเมื่อเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2554 เป็นอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่กรุงเทพเคยมีมา ระบายน้ำได้ในปริมาณมากกว่า 60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จุดเริ่มต้นการสูบน้ำอยู่ที่คลองลาดพร้าว คลองแสนแสบ และคลองประเวศ ลงสู่คลองพระโขนง ก่อนจะผันน้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาต่อไป เบ็ดเสร็จมีระยะทางกว่า 19 กิโลเมตร และระบายน้ำได้กว่า 150 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ ส่วนในเรื่องของการทำอย่างไรต่อไปเมื่อมวลน้ำทั้งหมดไหลมาสู่กรุงเทพ ในเรื่องนี้ นายอานนท์ สนิทวงศ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ กระทรวงวิทยาศาสตร์ ได้ให้คำแนะนำถึงวิธีการระบายน้ำสู่ทะเลไว้ได้อย่างน่าสนใจ โดยเสนอว่าการแบ่งพื้นที่ในกรุงเทพนั้นต้องแบ่งออกเป็น 3 ลำดับ นั่นคือ กรุงเทพชั้นใน ต้องรักษาพื้นที่โดยให้น้ำผ่านเข้าคลองแสนแสบ คลองพระโขนง คลองประเวศ แต่จะต้องให้น้ำอยู่ในระดับคันคลอง เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงเทพชั้นในนั้นไม่ได้จัดเตรียมมาเพื่อการรองรับน้ำ ซึ่งจะทำให้ยากต่อการผันน้ำออก ส่วนที่ 2 คือ กรุงเทพฝั่งตะวันออก ได้แก่ เขตมินบุรี หนองจอก ลาดกระบัง และคลองสามวาเป็นต้น จะต้องเป็นทางน้ำผ่านเพื่อผันน้ำสู่แม่น้ำบางปะกง โดยจะต้องควบคุมปริมาณน้ำไม่ให้เข้ามามากจนเกินไป เพราะอาจกระทบต่อสนามบินสุวรรณภูมิได้ และส่วนที่ 3 ส่วนของกรุงเทพฝั่งตะวันตก หรือฝั่งธนบุรี ก็สามารถใช้เป็นพื้นที่รับน้ำหลากได้ เพราะมีคลองสาขามากมายที่สามารถผลักดันน้ำออกทางแม่น้ำท่าจีนได้ ถึงวินาทีนี้ก็คงจะต้องติดตามดูว่าการบริหารจัดการน้ำที่ไหลผ่านเข้าสู่คลองต่างๆทั้ง 14 สาย พร้อมทั้ง 7 อุโมงค์ยักษ์ของกรุงเทพมหานคร จะสามารถผลักดันมวลน้ำอันมหาศาลออกสู่ทะเลได้อย่างรวดเร็วเพียงใดครับ เพราะว่าตอนนี้ชาวกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบมามากแล้วนะครับ ยังไงก็คงต้องฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันระดมสรรพกำลังทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ให้วิกฤตการณ์น้ำในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะครับ